วิธีเปลี่ยนสายกีตาร์ก็ ก็จะเริ่มจากการคลายสายออกมาก็ประมาณดังรูปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดหมุดพลาสติกกลมๆเนี่ยครับที่มันล็อกสายอยู่ แนะนำว่าถอดเปลี่ยนทีละสายจะดีกว่า เพราะว่าพลาสติกที่รองสายอยู่ทั้งสองด้านนะ มันไม่มีอะไรยึด ซึ่ง มันอาจจะหล่นมาแตกได้ วิธีออกก็ใช้คีมดึงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะแน่นมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ถอด ที่บริษัทผู้ผลิตเขาออกแบบมา ก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องดนตรีครับ เดี๋ยวผมขอย้อนมาตรงนี้นิดนึงนะครับ กีตาร์นะครับ มันจะมีหกสายนะครับ สายที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือสายบนเนี่ยครับ ก็คือสายหก ส่วนสายที่เล็กที่สุดก็คือสายหนึ่งนะครับ ขนาดของสายนี้ก็จะใหญ่แล้วก็เล็กลงมาตามลำดับนะครับ ซึ่งเรื่องสายกีตาร์ผมจะไป อธิบายอีกทีนะครับ ตรงนี้ผมขอนิดนึงก็คือ สายกีตาร์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ มันจะมี ห่วงกลมๆเนี่ยครับอยู่ด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งจะไม่มีนะครับ เราจะเอาด้านที่เป็นบ่วงเนี่ยครับใส่ตรงนี้ เราเปลี่ยนสายไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าขนาดของสายอ่ะ เราจะต้องเช็คดูให้ดีนะครับว่า ใหญ่ใหญ่ใหญ่สุด แล้วก็เล็กลงตามลำดับนะครับ รูปนี้เป็นรูปด้านข้างของกีตาร์นะครับ ที่กระพริบอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่รองสาย ตามด้วย หมุดที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สายกีตาร์ เราต้องการใส่สายกีตาร์ให้มันเป็นดังรูปนี้แหละครับ ให้มันลึกประมาณนี้ครับ ผมจะหักสายประมาณหนึ่งเซนนะครับ อันนี้ประมาณเอานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเวลาเราใส่เข้าไปเสร็จแล้ว จะสังเกตมือซ้ายผมคอยดึงลูดอยู่นะครับ คอยดึงพอตึงๆมือนะครับ ถ้าหมุดมันหลุดออกมาเราก็เอามือกดเข้าไปนะครับ สักสองสามครั้งมันก็จะจะอยู่นะครับ หลังจากที่เราใส่สายด้าน ด้านหมุดไปแล้วนะครับ ด้านบิดพินนะครับ เราก็จะมาใส่สาย เอ่อทางด้านลูกบิดนะครับ ทางด้านลูกบิดเนี่ย เราควรจะพันกี่รอบ ถ้าเราพันน้อยรอบเนี่ย ปัญหามันก็คือสายมันจะลูดมันไม่แน่นนะครับ เวลาเรา บิดให้มันสูงขึ้น ส่วนถ้าเราใส่ พันหลายๆรอบ มากๆรอบมันก็จะมีปัญหาเรื่อง เวลาเล่นแล้วมันจะเพี้ยนนะครับ สายมันจะเพี้ยนบ่อย โดยมากแล้ว ผมจะพันประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ก็คือจะมองจากมุมไหนก็ สองรอบมั่ง สามรอบมั่ง ส่วนวิธีการพันสายนะครับ รูปแบบก็คือผมจะให้ จำนวนรอบด้านบนกับรอบด้านล่างมันหนีบสายนะครับ ก็ไปดูวิธีทำกันนะครับ เราก็จะเริ่มด้วยการร้อยสายเข้ามาในรูของลูกบิดนะครับ แล้วก็ดึงให้มันตึงนิดนึง เพื่อจะวัดระยะ ที่เราจะใช้พันสายนะครับ ก็ประมาณนิ้วนิ้วกว่าๆครับ แล้วก็หักสายครับ แล้วขึ้น ขึ้นสายตามนี้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ เราก็จะ อ้อม อ้อมขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ หักสายขึ้นด้านบน คราวนี้เราจะลอดใต้ล่างนะครับ ก็บิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ ใส่สายกีตาร์เป็นแล้วนะครับ